สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวดูภาพรวมของ XAU นะครับ ยู เอส Oil Bitcoin Ethereum ภาคเช้านะครับ ตัว XAU นะล่าสุดนะครับเมื่อเช้าทำ high ไว้แถว หนึ่งแปดสองเก้า นะครับแล้วก็เริ่มจะย่อมานะครับถ้าย่อไปลึกก็จะขึ้นไปได้อีกนิดนะครับ เดี๋ยวเราเราดูสัญญาณย่ออีกทีนะครับเดี๋ยวถอยไปดูภาพเมื่อคืนนิดนึงนะครับ ภาพเมื่อคืนตอน ทุ่มกับสี่สิบเจ็ดนาทีนะผมส่งรูปนี้ไปนะ รูปนี้ก็คือการที่ การที่เขามียกไฮขึ้นมานะครับ หนึ่งแปด ศูนย์แปดโดยประมาณนะครับแล้วก็ย่อลงมาหนึ่งเจ็ดเก้าแปดนะครับ ถ้ามีการปรับขึ้นมานะนะครับ ถ้าสามารถผ่านตัว trend line นี้มาได้นะมีโอกาสจะขึ้นมาทางนี่ครับหนึ่งห้าหนึ่งแปดนะครับแต่ถ้าไกลกว่านั้น มันจะมีสัดส่วนขยายนะถ้าตรงนี้คือเกินร้อยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ประมาณหนึ่งแปดสองสาม สองหกหรือสามสิบบวกนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับลองดู ที่คุณ จี จี ถามนะครับ หลังจากนั้น ประมาณสองทุ่มห้าสิบเจ็ดคุณ จี จี ถามว่าแผนเหมือนเดิมไหมอาจารย์ นะครับก็ คือ ถ้าถ้าถามหลังจากนี้มาเป็นชั่วโมงเนี่ยผมจะถามกลับนิดนึงว่ามันคุณมีฐานะไหมนะครับเพราะว่า ถ้าถ้ามีเราจะได้บอกอ่าถ้าอยู่ในทิศทางถูกอ่ะเราจะได้บอกว่าไปทางไหนนะครับแต่ถ้าอยู่ผิดทิศทางอ่ะอาจจะอาจจะต้องปรับพอร์ตมาก่อนนะครับ คุณ จี จี บอกว่า ไม่มีฐานะนะครับจะ buy เอาหนึ่งแปดสองสองมาครับว่า ที พี เป็นหนึ่งแปดสองสองนะครับ ก็จริงๆถ้ามันผ่านหนึ่งแปดหนึ่งแปดไปก็ไปได้สองสาม สองห้า สามสิบบวกนะ อ่าหนึ่งแปดสองสองเนี่ยผมเข้าใจว่าแกน่าจะวัดเด้งขึ้นมานะครับเดี๋ยวมีวิธีวัดให้ดูว่ามันน่าจะ น่าจะหมายถึงตรงไหนนะครับก็สรุปว่ามันมันน่าจะขึ้นมาได้ก่อนนะครับ อีกอันหนึ่งคุณคุณถามว่าน้ำมันควรเล่นทางไหนนะครับ ก็น้ำมันน้ำมันถ้าดูตามรูปนี้นะ นะครับมันมียก high ยก low ขึ้นมานะครับภาพเมื่อวานภาพเมื่อวานก็คือกลางวันเนี่ย แล้วเขาก็ย่อลงมานิดนึงนะประมาณหนึ่งแปดศูนย์หกโดยประมาณเนี่ยนะครับแล้วก็ยก high ยก low มา คือถ้าดูแนวโน้มเนี่ยมันจะขึ้นมาทาง หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบสี่ได้นะครับแต่ว่าการที่ผ่านหนึ่งร้อยสิบสี่มันก็ค่อย ยก high ยก low ขึ้นมานะครับถ้าใครมีต้นทุน buy ดีๆก็ถือมาทางนี้นะ ถ้าอย่างเคสเนี่ยอาจจะยังไม่มีนะครับก็ให้ต่อราคานิดนึงนะแล้วก็ถือมาทางนี้ นะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งน่าจะถึงนะหนึ่งหนึ่งสองน่าจะถึงนะครับ นะครับแต่ถ้าทำส่วนมันจะมาถึงหนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็ค่อยย่ออีกทีอะไรประมาณนี้นะ นะครับมาภาพเมื่อเช้าล่าสุดผมส่งอัปเดตไปนะครับ ผมส่งอัปเดตตัว XAU ไปนะ XAU นะครับภาพเมื่อคืน ขึ้นมาถึงประมาณ หนึ่งแปดสองเก้า นะครับ แล้วก็ถ้าเขาจะย่อลักษณะก็จะเป็นการย่อไปทางนี้นะนะครับ ก่อนหน้านี้มันขึ้นมายก high ยก low นะครับ แล้วก็ขึ้นมาถึงทางนี้นะครับ ถ้าไม่ผ่านแนว หนึ่งแปดสามสอง ก็จะพอย่อมาได้นะคนที่ติด sell ตอนที่เขาย่อถ้าถึงทุนคนได้ออกนะครับ ถ้าใคร sell สั้นๆมา stop loss ก็เป็น high เดิมเลยนะครับนะครับ จริงๆก็อาจจะต้องลาก stop loss ไปนิดนึงนะ เพราะว่ามันอาจจะเด้งขึ้นไปถึง สามสิบสอง ก่อนนะครับ ทีนี้ลักษณะถ้ามันย่อลงมานะครับ ไม่ซ้อนตัว หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด นะครับ ภาพจะเป็นย่อไม่ใช่ขึ้นต่อนะ หมายความว่าเดี๋ยวมันมีโอกาสจะวิ่งขึ้นไปทาง หนึ่งแปดสี่ศูนย์ บวกอีกทีนะครับ ถ้าใคร buy ต้นทุนดีๆนะครับ อาจจะต่ำกว่า หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด จะลองถือดูก็ได้นะ อันนี้ลองดูแล้วกันนะนะครับ อีกตัวนึงเป็นตัวน้ำมันนะครับ ตัวน้ำมันก็เนื่องจากว่ามันมาถึงโซนที่ใกล้จะพักได้เหมือนกัน หรือว่าจะขึ้นต่อนิดหน่อยได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าในสำคัญอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ ถ้าเขาขึ้นต่อมาแถว หนึ่งหนึ่งสี่ เนี่ย เราค่อยค่อยมองย่อทีนะครับ อย่างที่สมาชิกถามว่าจะ sell ได้ตรงไหนเนี่ยนะครับคุณโอปอถามว่าถ้าจะ sell น้ำมัน sell ได้ตรงไหนนะครับ คือยิ่ง sell สูงๆยิ่งได้เปรียบนะครับ แนวที่มีโอกาสจะไปติดอยู่ประมาณ หนึ่งหนึ่งสี่ นะ ถ้าใจเย็นรอนิดนึงนะ ก็ดูตรง หนึ่งสี่ ก่อนนะครับ เพราะว่าลักษณะเวลามันขึ้นไปมันจะขึ้นไปถึงแนวสำคัญก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยค่อยย่อลงมา ลักษณะการย่อมันจะมันจะลงมาก่อนแล้วก็ค่อยเด้ง ถ้าเด้งรอบหน้าไม่ผ่านตัวที่เขาลงมาเนี่ยนะครับ แล้วค่อย sell นะครับ แล้วก็ stop loss ก็เป็น high เดิมที่เขาลงมานะครับ อย่างนี้น่าจะโอเคกว่านะครับ เพราะว่าลักษณะถ้ามันขึ้นเป็นเทรนด์ชันๆเนี่ย เดี๋ยวเขาจะลากเราไปก่อน ถ้าเราไปรีบ sell นะครับอ่าลองดูประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวอ่า U S Oil ประมาณนี้นะอ่ะทีนี้ผมจะลองวัดให้ดูว่า ตัวเลขที่สมาชิกเขาบอกว่าหนึ่งแปดสองสองมาไงนะ อันนี้เราเป็น time frame สามสิบ นาทีนะ สามสิบ นาทีกับ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ เป็นกราฟของ เอ็กซ์ เค ยู นะครับ ก่อนหน้านี้ high อยู่นี่ครับ หนึ่งแปดห้าเก้า นะ แล้วก็ low อยู่นี่นะ ตัวเลขสองสองแกน่าจะหมายถึง Fibo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หมายความว่าถ้าตรงนี้มันลงมาร้อยหนึ่งนะครับ มันเด้งกลับไปแล้วเท่าไหร่ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แสดงความหมายก็คงประมาณนี้นะ อ่า ที พี แกประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ในการเคลื่อนที่เนี่ย เดี๋ยวผมให้เดียวนี้นะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้มา มันเป็นเทรนด์ ลักษณะที่มันยก high ขึ้นแบบนี้นะครับ รอบหน้าเนี่ยถ้าถ้ามันทำ low ถ้าทำ low ไม่หลุดตัวประมาณ หนึ่งเจ็ดเก้าหก เนี่ยนะครับ ก็ยังมองว่ามันจะเป็น sideway up ได้ แต่ในกรณีที่มันย่อมาอีกทีเนี่ยนะครับ ไม่หลุด ไม่หลุดตรงนี้นะ หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด เนี่ย ภาพจะเป็นการขาขึ้นได้นะ สัปดาห์นี้เนี่ยให้ลุ้นดูนิดนึงว่าปิดสัปดาห์เนี่ย เอ็กซ์ เค ยู จะหลุดต่ำกว่านี้ไหมนะ ถ้าไม่หลุดให้ระวังเขากลับตัวเป็นขาขึ้นนะ นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันลงมาเป็นชุดชุดพัก ชุดพักไอ้ขาที่เป็นเทรนด์แล้วก็ถ้ามันกลับตัวเนี่ยมันจะกลับตัวเป็น ชันๆย่อแล้วก็ยิงยาวๆนะครับ ถ้าใครตก รถอยู่นะครับฝั่ง buy นะรอรอสัญญาณย่อนี้ก่อนนะ นะครับ ภาคเช้าเนี่ยสมมุติว่าเข้าไปไม่ผ่านตัว หนึ่งแปดสามสองจริงๆนะครับอาจจะต้อง sell สั้นๆลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมา ที พี ตามแนวพวกนี้ นะครับเวลาเราวัดเป้าลงเนี่ยนะครับ หรือว่าเป้าย่อเนี่ยเราก็จะใช้กลาง Fibo แบบนี้นะ เราจะใช้ Fibo ถ้าอย่างง่ายก็คือใช้ low เลยครับใช้ low กับ high นะครับแล้วก็จะมองลงทางนี้ ลักษณะถ้าเขาจะย่อลงมานะครับแนวที่มีโอกาสลงมาถึงนะครับถ้าหลุดตัว หนึ่งแปดสองสามลงมาก็จะลงมาทางหนึ่งสี่หนึ่งสอง ศูนย์เจ็ดนะครับแต่ถ้า มันทำ high สูงกว่านั้นเราต้องใช้ high สุดท้าย แล้วก็วัดลงมาอีกทีนะครับตัวเลขก็ไม่ไม่ไกลกันมากนะครับ ถ้าหลุดสองห้ามาก็จะมีหนึ่งหกหนึ่งสี่นะครับ มันอาจจะไม่ถึงศูนย์เจ็ดก็ได้นะ แล้วก็ค่อยขึ้นต่อแบบนี้ นะครับถ้าเราดูในภาพรอง เราก็จะเห็นว่ามันเคลื่อนที่แบบนี้นะที่ผมวัดไปให้ดูนะ อ่ะแบบนี้นะครับ สังเกตว่าเมื่อคืนนะมันมีการยก high ยก low ขึ้นมาถ้าในกรณีที่เขาขึ้นเป็นเทรนนะครับ เขาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเราเห็น low ใช่ไหมครับตอนนี้ high แล้วก็ยก low มานิดนึงนะครับอย่างง่ายๆเราตี trend line ไว้ก่อนนะ trend line ไล่ความชันไว้ ครับตีแบบนี้ไปเลยนะครับ อ่าตอนนี้เหมือนจะย่อมานะแต่ยังย่อไม่มาก ลักษณะ เวลาถ้าดูตามสัดส่วนเนี่ย อันนี้ low ศูนย์นะจุดเริ่มต้นอันนี้เป็น high หนึ่ง high ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ย่อทำ low สองไว้ตรงนี้นะครับย่อไม่ลึก ตรงนี้มันเป็นสัดส่วนขยายนะครับเป็น high สาม ถ้ามันกลับไปยืนเหนือแนวนี้ทีลุ้นมาทางนี้นะสามสิบสองนะครับ ถ้าไปถามสองแล้วกรณีมันพุ่งแรงๆไปเนี่ยมันจะไปทางสี่สิบแต่กรณีโดยส่วนใหญ่เวลาเขาพักเนี่ยเขาจะพักแถวนี้ ไฟบูสำคัญนะประมาณ หนึ่งร้อยหกจุดแปด นะครับหนึ่งแปดสามสอง หนึ่งแปดสามหนึ่งโดยประมาณเนี่ยนะครับถ้าเขา เขาติดจริงๆแล้วมีแรงขายลงมาแบบนี้ และเด้งไปทีไม่ผ่านไฮเนี่ยมันจะลงแบบนี้ นะครับแต่ว่าในลักษณะการลงมาเนี่ยอาจจะไม่มาซ้อนตรงนี้ มันก็จะไปเป็นอันนี้เป็น low สี่นะครับก็จะเป็น A B C ถ้าเป็นแบบนี้นะครับคนที่ติด sell ตอนที่เขาย่อได้ควรได้ออกนะแต่ถ้าใคร sell สั้นมา stop loss ก็เป็น high เดิม นะครับหรือว่าอาจจะลาก stop loss ไปทาง หนึ่งแปดสี่ศูนย์ก็ได้นะเผื่อไว้นิดนึงนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาไปกิน stop loss เราก็ลงมาเลยอะไรประมาณนี้นะ นะครับถ้าถามตอนนี้เลยนะครับระยะสั้น อ่า sell sell สั้นๆน่าจะได้เปรียบกว่าตอนนี้เพราะว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วมันอาจจะย่อบ้าง นะครับหรือว่าถ้าไม่ถนัด เทรดสองหน้าก็รอย่อ buy นะครับแนวที่พอจะย่อ buy ได้ก็ ลองไอเดียคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ เราพิจารณา low นี่กับ high นี้ นะครับถ้าเขาไปติดสามสองจริงแนวที่พอจะรับ buy ได้ก็อยู่ประมาณ หนึ่ง คาดว่าแถวหนึ่งแปดหนึ่งห้านะหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์พอจะรับได้นะครับ stop loss ก็เป็นตรงนี้เลยนะ อ่า stop loss คือ low นี้ หนึ่ง เจ็ดเก้าแปดนะคือถ้ามันหลุดตรงนี้มันจะลงต่อไง นะครับมีโอกาสลงต่อมากในลักษณะการที่เขาจะ ขึ้นต่อเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาจะไม่ซ้อนหัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นไอเดียของ XAU ภาคเช้านะมีโอกาสจะย่อมาเมื่อติดแนวใดแนวหนึ่งนะครับ ถ้าใครติด sell อยู่ควรได้ออกนะครับใครจะรอ buy นะครับก็ดู ให้ลงมาทางต่ำๆก็ลงมาทางหนึ่งแปดนะครับหนึ่งห้าหรือว่าหนึ่งหนึ่งก่อนนะครับจะได้เปรียบกว่า นะครับเป้าหมายถ้าขึ้นต่อก็จะขึ้นไปทาง ไปเหนือหนึ่ง แปดสี่ศูนย์ หนึ่งแปดห้าศูนย์ที่ทางข้างบนนะครับ ไอเดียของ XAU ภาคกลางวันประมาณนี้นะถัดมา ถัดมาเราก็ไปดูตัว ยู เอส Oil นะครับ ยู เอส Oil นะครับอธิบายอีกทีนะ ยู เอส Oil ก็คือภาพที่ เป็น ยก high ยก low ขึ้นมานะครับอันนี้โดยสัดส่วนมันมีโอกาสที่จะมาขึ้นมาถึงตรงนี้ นะครับแต่ ก็ไม่ควรมาไล่ราคานะครับเพราะว่า มันขึ้นมาไกลแล้วเนี่ยนะครับก็ถ้าเรามองว่าจะขึ้นไปทางหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่นะเราก็ควรต่อราคานิดนึงนะครับถ้าเขาย่อลงมาไม่หลุดหนึ่งหนึ่งเนี่ยพอจะ buy สั้นๆขึ้นไปได้ นะครับ stop loss นี่เอาตามสะดวกเลยนะเพราะว่ามัน มันอยู่ไกล stop loss เลยนะฮะมันอยู่ไกล stop loss ที่น่าจะเป็นนะครับเพราะว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วนะ นะครับแต่สำหรับคนที่รอ sell นะครับให้แน่ใจว่าเขาขึ้นไปตรงนี้ก่อน แล้วก็ ย่อลงมานะครับแล้วเด้งไปไม่ผ่าน high เนี่ยแล้วก็ sell ลงมาตรงนี้นะ วงจรก็น่าจะเป็น ศูนย์นะครับ high หนึ่งแล้วก็ทำ low สองตรงนี้อันนี้ส่วนหนึ่งน่าจะเป็น high สามนะครับ ถ้าเขาเลือกจะขึ้นต่อเขาจะไม่ย่อลงมาหลุดต่ำกว่าหนึ่งศูนย์ห้าแต่ถ้าใครติด sell ต่ำอ่าอ่าตรงนี้นะ ใครติด sell ระหว่างโซนหนึ่งศูนย์ห้าถึง หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็ควรได้ปิดตอนที่เขาย่อนะครับเพราะสมมติฐานมันน่าจะขึ้นไปต่อได้ เหนือ หนึ่ง หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดหรือสูงกว่านะครับจริงๆเดี๋ยวถ้าเราเห็น low สี่เนี่ยเราวัดขึ้นห้าได้นะ เราวัด high ห้าได้เลยนะครับคร่าวๆว่าไปทางไหนแต่เบื้องต้นเนี่ย มันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างสามที่ยังไม่จบ นะครับพอไปถึงสามเสร็จเขาจะพักลงสี่เนี่ย step นี้มันจะต่อเนื่องกัน นะครับแล้วก็ถ้าเราเห็นตรงนี้จบเราค่อยไปวัดขึ้นนี้นะครับเราค่อย buy แถวนี้ขึ้นไป นะครับ stop loss ก็เป็น low เดิมนะ หนึ่งศูนย์หนึ่งโดยประมาณ อันนี้ตัว ยู เอส Oil นะ ทีนี้มาดูสองตัวใหญ่ที่มันพักอยู่ตอนนี้ก็คือ ของคริปโตนะมีตัว บี ซี กับ อี ที เอช นะครับ เนื่องจากว่า ชุดนี้นะครับ ถ้าเราพิจารณา บี ซี นะ time frame สามสิบนาทีเนี่ย เขามีการยก high ขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็ ยก low ขึ้นมา แล้วก็ทำ high ใหม่ชุดที่มันเหมือน เหมือนจะออกข้างอยู่นะครับถ้าใครติดไม่สูงมาก ติด buy ไม่สูงมากเนี่ยนะครับก็ถ้าเขาเด้งให้คนปรับพอร์ตออกมาก่อนนะเพราะว่าดูแล้วมันยังอยู่ในกรอบ sideway เลยแต่ถ้าเรามั่นใจเรื่อง จะถือเนี่ยนะครับก็ต้องทนถือให้เขาผ่านอันนี้ไปก่อน เพราะว่าเราดูตรงนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการ ออกข้างมา ก่อนหน้านี้เขาลงมาเป็นเทรนนะฮะแล้วก็มีการยก high ยก low เราดูกรอบการ sideway นะอยู่ตรงนี้ นะครับนี่คือกรอบ sideway นะครับถ้าเขาจะขึ้นต่อเขาจะยก high นะครับย่อมาไม่หลุด low เขาจะขึ้นแบบนี้นะครับถ้าเรามั่นใจว่ามันจะขึ้นต่อ มันต้องถือให้ผ่านตรงนี้มานะมันจะขึ้นต่อ แต่ถ้าถามตอนนี้ก็คือน่าจะออกข้างไปก่อนนะ อ่าถ้าประมาณนี้นะก็ ถ้าเราไปดูในภาพลองๆ ขยายกราฟนิดนึงฮะ ชุดนี้ ลงเด้งลงเด้งลงนะครับน่าจะ เราตีผ่าน high ถึง high มานะ ภาพกลางวันนี้น่าจะพอจะยก high ยก low กลับไปได้นะ แต่อาจจะมองเป็นการเด้งนะครับ คือตราบใดที่ไม่ผ่าน high นี้ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ภาพจะเป็นการเด้งนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับใครติด buy อยู่ ระยะสั้นๆวันนี้นะครับ สามหมื่น กับ สามร้อย สามหมื่นห้าร้อย นะครับถ้าไกลกว่านั้น สามหมื่น กับ เก้าร้อย เนี่ยนะครับอาจจะได้ออกนะแต่ว่ายังมองเป็นการเด้งอยู่นะ นะครับยก high ยก low นะครับอาจจะเป็นการเด้งอยู่ถ้า ถ้าพอร์ตเราสถานะตึงมากๆนะครับอาจจะปรับพอร์ตก่อนนะบางทีเทรดหลายคู่ คู่ไหนที่ฟ้าเราปิดก่อนนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเราเข้าในตำแหน่งที่เราเสียเปรียบเนี่ย พอฟ้าเราปิดก่อนนะครับเราค่อยหาตำแหน่งใหม่ที่ได้เปรียบดีกว่านะครับหรือว่าไปเทรดคู่อื่น นะครับ คาดว่า บี ซี ก็ยังอยู่ในกรอบ sideway ตรงนี้นะนะครับวันนี้อาจจะมีเด้งให้ออกนะ นะครับถ้าใครติด buy ในโซนพวกนี้ ควรจะได้ปรับพอร์ตก่อนนะ นะครับสำหรับ บี ซี ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า อี ที เอช อี ที เอช ก็ คล้ายกัน นะครับ อี ที เอช ก็สังเกตว่าเหมือนกันอยู่ในกรอบ sideway เหมือนกัน อ่ะดูใหม่นะ ก่อนหน้านี้ลงมาพร้อมกับคริปโตตัวใหญ่นะฮะลงมานะ แล้วก็เริ่มยก high ออกข้างมา เนี่ยกรอบนี้เป็นกรอบ sideway นะครับ ถ้าเราวัดดูนะครับ ใช้ low ใช้ high นะครับกรอบ sideway เห็นไหมมันจะติดในกรอบ สามแปดจุดสอง อ่ะแล้วก็เริ่มจะเด้งถ้าใครติด buy ไม่สูงมากนะครับ เราก็ควรจะได้ออกแถว อ่า high low ตรงนี้นะครับ ก็ดูตามสัดส่วนเนี่ยมันตรงนี้ อ่าตรงนี้เราตี trend line ผ่าน high ถึง high มา ชุดนี้เป็นชุดชุดเด้งแล้วนะ นะครับ แนวที่มีโอกาสจะขึ้นมาถึงนะครับ ยก high ยก low เนี่ย นะครับ ตรงนี้น่าจะถึงนะสองพันเจ็ดสิบ สองพันกับเก้าสิบ บวกบวกเนี่ยครับ ก็ถ้าเราติด buy ในส่วนพวกนี้ควรจะได้ปิดนะครับ เว้นแต่ว่าเรามั่นใจว่าจะถือยาวนะครับ ต้องให้ผ่านตัว สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ถ้าผ่านเนี่ยเขาจะขึ้นต่อนะครับ ค่อยถือรอบใหญ่ แต่ว่าเบื้องต้น อ่ามองแค่เด้งนะครับถ้างั้นสรุปไอเดียของ XAU นะครับ usoil นะครับ แล้วก็ ETH B BTC นะครับ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ